เป็นคนมักคั้นส้มอยู่ดอกอยู่พุ่นก็ จักส้มผักเสี้ยนส้มกระเทียมป่า ล้างล้างออกนึ่งน้ำให้น้ำมันเขียวมันน้ำหืนน้ำเขียวมันออก สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการส้มเอ้ยคั้นส้ม หอมต้นหอมเด้อพี่น้องคั้นส้มไว้กินกับป่น กินกับป่นกินกับแจ่วเดี๋ยวตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันจ้ะ ว่ามีอีหยังแหน่ นี่พี่น้อง ต้นหอมเฮา ล้างแล้วก็หั่นไว้ เป็นชิ้นตามใจชอบตากแดดผึ่งแดดไว้หนึ่งแดด น้ำซาวข้าว ข้าวเหนียว เกลือ ชูรส นะตามมาเบิ่งวิธีคั่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาตามมาคั่น นี่โรยเกลือเข้าไป เออ ก็กันคั่นจนว่ามันอันพุ่นละพี่น้อง จนว่ามันบุบสลายพุ่นละ <laughs> เป็นคนมักคั้นส้มอยู่ดอกอยู่พุ่นก็ จักส้มผักเสี้ยนส้มกระเทียมป่า ฝีมือดีได้คั้นแจกหมู่
ก็กินได้บ่ได้ก็ได้
<laughs> ล้างล้างออกนึ่งน้ำให้น้ำมันเขียวมันน้ำหืนน้ำเขียวมันออก เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง คั่นเละอันคั่นจนเฮาที่เฮาพอใจแล้วเฮาก็ไปล้างน้ำ ออก ใส่เกลือจ้ะพี่น้อง ผงชูรสผงนัวใส่ตามใจชอบ ยองเลยค่ะพี่น้องทีนี้ ซิม ซิมตามที่เฮาอยากได้เข้ม หรืออยากได้เข้มหรืออยากได้จังไหนเฮาซิมเอาก่อน หืม เข้มมาก ใส่ผงชูรสอีกดีกว่า ข้าว น้ำซาวข้าวพี่น้องปึ๊บน้ำซาวข้าวเทไปให้ท่วม ชิมอีกทีหนึ่งค่ะ โอเคได้ที่ เนี่ยพี่น้องเสร็จแล้ว เหลือถ่ายมันเป็นแล้วเขาก็มากินเท่านั้นพี่น้อง จ้าคลิปนี้ แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งๆให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้าพบกันใหม่คลิปหน้า